ครับผม มาฟังไกด์เพลงอีสานอีสานเนาะ ชื่อเพลง น้ำตาผีน้อย มีความหมายจากชีวิตทางเมืองไกลเนาะ วิน ชัยพรมาเขียนนะครับเนาะ เขียนเป็นคำร้องให้พี่น้องได้ฟังเบิ่ง ฟังไกด์ดูครับผม น้ำตาผีน้อยเนาะ ตั้งใจไว้ว่าออกพรรษาสิมายามบ้าน ได้กินข้าวใหม่ปลามัน พร้อมหน้ากันพี่น้องพ่อแม่ ไปฟ้อนกลองยาว ฮ้าวใส่พิณกฐินร่วมแห่ เป็นประเพณีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าพ่อแม่สืบสานบ้านเฮา อกคนไกลบ้าน ลูกอีสานทำงานไกลถิ่น ย้อนว่ามีบ่พอกิน จั่งได้ดิ้นบินมาบ้านเขา ถึงว่าลำบากยากปานใด บอกใจของเฮา ให้อดทน อดกลั้นอดเอา หลายครั้งหลายคราว น้ำตาเป็นหมู่ จิตใจเลื่อนลอย ชีวิตผีน้อยละนา พาสปอร์ตกะเบิดวีซ่า มือปาดน้ำตา ทำงานสู้ๆ ขาดหลักประกัน ก็มีหลายงานที่ได้เรียนรู้ เจ้านายใจแฮง ถูกโกงค่าแรงก็มีหลายอยู่ อิดอ่อนล้าน้ำตาพรั่งพรู ลูกที่ทนอยู่สู้ไปจักคราว ความตั้งใจว่าออกพรรษาสิมาถึงบ้าน อดไว้ก่อนข้าวใหม่ปลามัน สิฝากเงินนั้นให้ทางบ้านเฮา แบ่งทำกฐิน แถมติบมือพิณ บัดยามเพิ่นยาว จากใจผีน้อย ลูกหลานบ้านเฮา กึ๊ดฮอดบ่เซา เล่ามาเป็นเพลง ช่วงซ้ำครับ ช่วงซ้ำเนาะ จิตใจเลื่อนลอย ชีวิตผีน้อยละนา พาสปอร์ตกะเบิดวีซ่า มือปาดน้ำตา ทำงานสู้ๆ ขาดหลักประกัน ก็มีหลายงานที่ได้เรียนรู้ เจ้านายใจแฮง ถูกโกงค่าแรงกะมีหลายอยู่ อิดอ่อนล้าน้ำตาพรั่งพรู ลูกที่ทนอยู่ สู้ไปจักคราว ความตั้งใจว่า ออกพรรษาสิมาถึงบ้าน อดไว้ก่อนข้าวใหม่ปลามัน สิฝากเงินนั้นให้ทางบ้านเฮา แบ่งทำกฐิน แถมทิปมือพิณ บัดยามเพิ่นยาว จากใจผีน้อย ลูกหลานบ้านเฮา คึดฮอดบ่เซา เล่ามาเป็นเพลง จบไกด์ครับผมเนาะ น้ำตาผีน้อยครับ จากชีวิตจริงนะครับ เอามาเขียนครับ วิน ชัยพรแต่งไว้เนาะ จบไกด์ครับ อยากมีคนไปร้องต่อกะทักมาคุยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ